คุณเคยเจอคนบางคนที่แค่ได้อยู่ใกล้ก็รู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้ตัวไหมครับ หรือบางครั้งก็สงสัยว่าทำไมบางคนถึงถูกมองว่าน่ารังเกียจ ทั้งที่พวกเขาอาจไม่รู้ตัวเลยวันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัย ที่ทำให้คนรอบข้างถอยห่าง และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของคุณติดขัด โดยไม่รู้ตัวมาดูกันว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงถ้าคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในคนที่ใครๆก็ไม่อยากเข้าใกล้ นิสัยที่น่ารังเกียจมักเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบในทางลบต่อคนรอบข้างทำให้เกิดความรู้สึก ไม่พอใจ หรือไม่อยากเข้าใกล้คนที่มีนิสัยเหล่านี้อาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังสร้างปัญหาให้กับคนอื่น มาดูกันว่ามีนิสัยอะไรบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง 1. พูดจาดูถูกคนอื่น การพูดจาดูถูกคนอื่นเป็นนิสัยที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่สบายใจ และส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์อย่างมาก คนที่มีนิสัยนี้มักจะชอบวิจารณ์กดคนอื่น ให้ต่ำลงหรือใช้คำพูดที่เสียดสี เพื่อทำให้ตัวเองดูเหนือกว่าอาจเป็นการพูดเหน็บแนมดูถูกความสามารถของผู้อื่น หรือแม้แต่การเปรียบเทียบในเชิงลบ โดยไม่สนใจความรู้สึกของคนฟัง พฤติกรรมแบบนี้มักทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ หลายครั้งคนที่ชอบพูดจาดูถูกมักไม่รู้ตัวว่าคำพูดของตัวเองกำลังทำร้ายผู้อื่น บางคนอาจคิดว่าเป็นแค่การพูดเล่นหรือการให้คำแนะนำแต่แท้จริงแล้ว มันอาจทำให้คนฟังรู้สึกสูญเสียความมั่นใจ หรือถึงขั้นเก็บไปคิดมาก จนส่งผลกระทบต่อชีวิตการพูดจาดูถูกไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่น รู้สึกแย่แต่ยังทำให้ตัวเองดูเป็นคนไม่น่าคบหาในสายตาคนรอบข้างอีกด้วย เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ชอบทำให้คนอื่น รู้สึกต่ำต้อย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้เริ่มต้นจากการตระหนักรู้ถึงผลกระทบของคำพูดลองคิดก่อนพูดว่า ถ้าคนอื่นพูดแบบนี้กับเรา เราจะรู้สึกอย่างไร และพยายามใช้คำพูดที่สร้างสรรค์แทนการดูถูกการให้เกียรติและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้างอีกด้วยครับ 2. เห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเอง การเห็นแก่ตัวและคิดถึงแต่ตัวเองเป็นนิสัยที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด และไม่อยากอยู่ใกล้คนที่มีนิสัยนี้มักจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง โดยไม่สนใจว่าคนอื่น จะได้รับผลกระทบอย่างไร อาจแสดงออกมาในรูปแบบของการเอาเปรียบใช้ประโยชน์จากผู้อื่น โดยไม่เคยช่วยเหลือกลับหรือคาดหวังให้ทุกคนทำตามความต้องการของตัวเอง โดยไม่สนใจความรู้สึกของใคร พฤติกรรมแบบนี้อาจเห็นได้จากการพูดแทรก โดยไม่ฟังใครการเรียกร้องความสนใจอยู่เสมอหรือการไม่ใส่ใจเวลาคนอื่น ต้องการความช่วยเหลือคนแบบนี้มักจะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างทำให้คนอื่นรู้สึกว่าถูกมองข้ามหรือถูกใช้เป็นเครื่องมือ และสุดท้ายก็จะค่อยๆห่างออกไป นิสัยเห็นแก่ตัวมักทำให้ชีวิตทางสังคม และการทำงานมีปัญหา เพราะไม่มีใครอยากร่วมมือหรือช่วยเหลือคนที่ไม่เคยคิดถึงผู้อื่นทางที่ดีควรฝึกนิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเราคิดถึงผลกระทบที่คนอื่น จะได้รับจากการกระทำของตัวเอง และพยายามให้มากกว่ารับ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการรับฝ่ายเดียว แต่ต้องมีการให้และช่วยเหลือกันด้วยครับ 3. ขี้อิจฉาไม่อยากเห็นใครได้ดี ความอิจฉาเป็นนิสัยที่ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์คนที่ขี้อิจฉามักไม่พอใจ เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ และพยายามลดคุณค่าหรือทำลายความสำเร็จของผู้อื่นแทนที่จะพยายามพัฒนาตัวเอง พวกเขาอาจแสดงออกผ่านการพูดในเชิงลบการดูถูก หรือพยายามขัดขวางไม่ให้คนอื่นก้าวหน้า นิสัยนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด เพราะแทนที่จะได้รับกำลังใจกลับต้องเจอกับคำพูดบั่นทอน จากคนที่ไม่อยากให้พวกเขาไปได้ไกลกว่าเดิมคนขี้อิจฉามักใช้พลังงานไปกับการจับผิด และเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นมากกว่าการพัฒนาตัวเอง ซึ่งนอกจากจะไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแล้ว ยังทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้ หากต้องการหลุดพ้นจากนิสัยนี้ควรเปลี่ยนมุมมองให้เป็นบวกเรียนรู้ที่จะยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น และใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง เพราะแทนที่จะมัวแต่เสียเวลาอิจฉาคนอื่น การนำพลังงานเหล่านั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองจะช่วยให้ชีวิตก้าวหน้ามากขึ้นครับ 4. พูดโกหกหลอกลวงเป็นนิสัย การโกหกเป็นพฤติกรรมที่ทำลายความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล คนที่ชอบโกหกมักเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ และเมื่อทำบ่อยขึ้น ก็จะกลายเป็นนิสัย โดยไม่รู้ตัวแม้ว่าการโกหกบางครั้งอาจทำให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ลำบากได้ชั่วคราว แต่สุดท้ายเมื่อความจริงถูกเปิดเผยคนรอบข้างก็จะหมดความเชื่อถือ และไม่สามารถไว้วางใจได้อีกต่อไป คนที่หลอกลวงเป็นนิสัยมักใช้คำพูดเพื่อหวังผลประโยชน์จากผู้อื่น โดยไม่สนใจว่าความจริงคืออะไร พฤติกรรมนี้อาจเห็นได้จากการพูดเกินจริง เพื่อให้ตัวเองดูดีการปกปิดข้อผิดพลาดของตัวเองหรือแม้แต่การให้คำสัญญาลมๆแล้งๆที่ไม่มีวันทำได้จริง ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นซ้ำๆคนรอบข้างจะเริ่มมองว่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ นิสัยโกหกไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่นหมดศรัทธาแต่ยังทำให้ตัวเองใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข เพราะต้องคอยปกปิด และระวังไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผยหากต้องการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมนี้ควรเริ่มจากการซื่อสัตย์กับตัวเอง และผู้อื่นพูดความจริงแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและยอมรับผลของการกระทำของตัวเอง เพราะเมื่อคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจคนรอบข้างจะให้ความไว้วางใจ และให้ความเคารพมากขึ้นครับ 5. ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่น การนินทาเป็นนิสัยที่สร้างพลังลบ และทำลายความสัมพันธ์อย่างมากคนที่ชอบพูดลับหลังมัก จะเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นหัวข้อสนทนา โดยเฉพาะเรื่องเสียหายหรือข้อบกพร่อง เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า หรือเพื่อความสนุกสนานชั่วคราวแม้ว่าการนินทาอาจทำให้รู้สึกสนิทกับบางคนในระยะสั้นแต่ในระยะยาวกลับทำให้คนรอบข้างหมดความไว้วางใจ เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ชอบพูดลับหลัง นิสัยนี้มักเกิดจากความอิจฉาการขาดความมั่นใจในตัวเอง หรือการต้องการเป็นจุดสนใจของวงสนทนาคนที่ชอบนินทามักคิดว่าไม่มีผลกระทบอะไรแต่แท้จริงแล้ว มันทำให้ตัวเองดูไม่น่าเชื่อถือ และไม่น่าไว้ใจ เพราะหากวันนี้นินทาคนอื่น ได้วันหน้าก็อาจนินทาเราได้เช่นกัน หากต้องการเปลี่ยนนิสัยนี้ควรฝึกพูดแต่เรื่องที่สร้างสรรค์หลีกเลี่ยงการพูดถึงข้อเสียของคนอื่น และหากอยู่ในวงสนทนาที่มีการนินทาเกิดขึ้น ควรเลือกเงียบหรือเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเพราะคนที่รู้จักควบคุมคำพูดของตัวเองมักได้รับความเคารพ และความไว้วางใจจากคนรอบข้างมากขึ้นครับ 6. ชอบนินทาใส่ร้ายคนอื่น การนินทาหรือใส่ร้ายคนอื่น เป็นพฤติกรรมที่สามารถทำลายความสัมพันธ์และสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีในสังคม ได้คนที่ชอบพูดลับหลังหรือใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นมักทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเช่นต้องการดึงคนอื่น ให้ดูแย่เพื่อให้ตนเองดูดีขึ้น หรือหวังที่จะสร้างความแตกแยกในกลุ่มเพื่อน หรือทีมงานการกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่น ได้รับความเสียหายจากคำพูดเหล่านั้น แต่ยังทำให้คนที่อยู่รอบข้างไม่สามารถไว้ใจหรือเปิดใจพูดคุยกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้ เพราะกลัวว่าจะถูกนินทาในทางลบเช่นเดียวกัน การนินทาไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเครียดและความไม่ไว้วางใจ ในความสัมพันธ์ แต่ยังทำให้บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นพิษ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการทำงาน หรือการมีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันการมีนิสัยชอบนินทาไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่น รู้สึกอึดอัดและไม่ปลอดภัย แต่ยังอาจทำให้ตัวเราเองกลายเป็นคนที่ไม่มีความเคารพจากผู้อื่นในที่สุด ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการนินทาหรือใส่ร้ายคนอื่น และควรมุ่งมั่นที่จะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง และสร้างสรรค์เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีและความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพครับ 7. อารมณ์ร้อนโมโหง่าย การมีอารมณ์ร้อนหรือโมโหง่าย เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความไม่พึงพอใจในคนรอบข้างได้ง่าย เพราะคนที่มีนิสัยนี้มักจะระเบิดอารมณ์ออกมาในเวลาที่ไม่ควรหรือในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นการไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองทำให้เกิดความเครียดและบรรยากาศที่กดดันในที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวัน ซึ่งส่งผลเสียทั้งต่อความสัมพันธ์ส่วนตัวและการทำงานร่วมกับผู้อื่น คนที่อารมณ์ร้อนจะมีแนวโน้มที่จะพูดหรือกระทำในสิ่งที่อาจทำร้ายจิตใจคนอื่น โดยไม่ทันได้คิดถึงผลกระทบที่ตามมาเช่นการพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น หรือการแสดงท่าทางที่รุนแรง ซึ่งทำให้บรรยากาศในกลุ่มหรือในสังคมไม่เป็นมิตร และเต็มไปด้วยความตึงเครียด การที่คนอื่นไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเมื่อไรที่คนคนนี้จะโมโหหรือจะเกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมาจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่สบายใจ และไม่อยากเข้าใกล้เพราะกลัวว่าจะเกิดความขัดแย้งหรือถูกระเบิดอารมณ์ใส่ โดยไม่ทันตั้งตัว การควบคุมอารมณ์และการรู้จักวิธีการจัดการกับความโกรธ จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม และมีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้นครับ 8. เอาแต่เรียกร้องแต่ไม่ให้ใครเลย คนที่มีพฤติกรรมนี้มักจะเอาแต่เรียกร้องหรือคาดหวังจากคนอื่น เช่นการขอความช่วยเหลือทางการเงิน หรือขอให้คนอื่น ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นกลับไม่มีการตอบแทนหรือไม่ยินดีที่จะช่วยเหลือใครเลย พฤติกรรมนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากพวกเขา โดยไม่เห็นค่าหรือให้ความสำคัญกับความช่วยยอเหลือของผู้อื่น การที่เราขอจากคนอื่น โดยไม่เคยให้สิ่งใดกลับไปจะทำให้ความสัมพันธ์ เริ่มเสื่อมโทรมคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น และทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เรากำลังใช้พวกเขาเพียงแค่ประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองเท่านั้น นอกจากนี้ยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราและคนอื่นกลายเป็นความสัมพันธ์ ที่ไม่สมดุลและไม่ยั่งยืน เพราะคนที่ได้รับการขอแต่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือกลับมาจะรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดความสนใจในการช่วยเหลือในอนาคต การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีควรมีการช่วยเหลือ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน และไม่ควรคาดหวังจากคนอื่น โดยไม่เคยตอบแทนหรือช่วยเหลือพวกเขาเลยครับ 9. ไม่ยอมรับผิดโยนความผิดให้คนอื่น การที่คนไม่ยอมรับผิดและพยายามผลักภาระความผิดให้คนอื่น เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรม และความไม่พอใจในคนรอบข้างคนที่มีนิสัยนี้มักจะหาข้อแก้ตัวหรือโยนความผิดไปที่ผู้อื่น เมื่อเกิดปัญหาหรือความผิดพลาดขึ้นไม่ยอมรับว่าเป็นความผิดของตัวเอง ซึ่งทำให้คนที่ถูกโยนความผิดรู้สึกเจ็บปวดและผิดหวัง พฤติกรรมนี้ยังทำให้คนรอบข้างไม่ไว้วางใจในตัวเรา เพราะการไม่ยอมรับความผิดทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเราลดลง และอาจส่งผลให้เกิดความตึงเครียด ในการทำงานร่วมกันหรือในความสัมพันธ์ ส่วนตัวการยอมรับผิดและแก้ไขข้อผิดพลาดอย่างรับผิดชอบจะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเรา และความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น 10. ขาดความเห็นอกเห็นใจไม่สนใจความรู้สึกคนอื่น คนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจมักจะไม่สนใจความรู้สึกหรือความต้องการของคนอื่น ไม่แสดงออกถึงความเมตตาหรือความใส่ใจในสถานการณ์ของผู้อื่น พฤติกรรมนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามหรือไม่สำคัญ ซึ่งจะทำให้เกิดความห่างเหินและความไม่พอใจในความสัมพันธ์ เมื่อเราไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น คนรอบข้างอาจรู้สึกเจ็บปวด หรือผิดหวังจากพฤติการมอที่ไม่แสดงความเอื้อเฟื้อหรือความสนใจทำให้เกิดอาการขาดความสัมพันธ์ที่ดีและไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเรา ได้การที่เรารู้จักเห็นอกเห็นใจและใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่น จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และมีความสุขกับผู้อื่นครับ